ไขประเด็น โงกุนหรือโกคู ทำไมนักพากย์ยุคช่อง 9 ถึงเรียกว่าซุนโงกุน ก็สวัสดีแฟนๆดราก้อนบอลกันทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDT ช่องเกี่ยวกับการรีวิวของหรือว่าเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ ถ้าหากพูดถึงดราก้อนบอลแล้ว ชื่อของตัวเอกที่คนไทยคุ้นชินที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นซุนโงกุน ที่ขณะนั้นช่อง 9 อสมท เป็นผู้นำอนิเมะเรื่องดราก้อนบอลเข้ามาฉายในประเทศไทยเป็นครั้งแรก และผู้ให้เสียงพากย์ตัวละครซุนโกคู นั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือน้าต่อยเซมเบ้ของเรานั่นเองนะครับ ผู้เป็นที่รักของเด็กไทยสายอนิเมะทุกคนในยุคนั้นนั่นเองนะครับ และจากการเข้ามาของอินเทอร์เน็ต หรือสื่อต่างประเทศอื่นๆ ทำให้เราหลายคนเริ่มรู้จักชื่อที่แท้จริง นั่นก็คือ ซุนโกคู นั่นถ้าอ่านกันตามภาษาญี่ปุ่น หรือว่าภาษาอังกฤษจริงๆ มันควรอ่านว่าโกคู แล้วโงกุนมาได้อย่างไร ครั้งนี้เรามาลองไขปริศนาที่มาชื่อของซุนโงกุนกันดูดีกว่านะครับ ซุนโกคูหรือว่าซุนโงกุนที่เราเรียกกันนะครับ แต่เดิมเป็นชื่อที่เขียนเป็นภาษาจีนคือ
ซุนหงอคง
การอ่านแบบสำเนียงจีน ฮ่องเกี๊ยะที่คนไทยมีการแปลตอนนำไซอิ๋วเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรก ซุนหงอคง ดังนั้นชื่อของลิงตัวเอกในไซอิ๋วที่คนไทยคุ้นชินเป็นอันดับแรกก็คือ การอ่านว่าซุนหงอคง ดังนั้นการ์ตูนดราก้อนบอลที่มีการนำทีมไซอิ๋วมาเป็นต้นแบบ นั้นชื่อ ซงโกคู จึงไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น แต่เป็นคำอ่านภาษาจีนในสำเนียงญี่ปุ่นเท่านั้น การที่เป็นซงโกคูได้นั้นเป็นเพราะภาษาญี่ปุ่นมีจำนวนเสียงค่อนข้างน้อย ไม่มีตัวสะกด ไม่มีระดับเสียง ทำให้สำเนียงเรียกชื่อนั้นเป็นซงโกคูตามรากศัพท์ที่มาจากภาษาจีน ถ้าถามว่าทำไมไม่แปลว่าซงโกคูตั้งแต่แรก อันนี้ตอบได้ว่า จากธรรมเนียมการแปลชื่อตัวละครในวรรณกรรมหรือการ์ตูนที่มีการอ้างอิงมาจากภาษาจีน ไม่ว่าจะยุคไหน ภาษาไทยจะมีการแปลคำอ่านเป็นภาษาจีนด้วยกันทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น ริวบิ เราแปลว่าเล่าปี่ หรือว่าเมรีเราก็แปลว่าเหมยลี่นะครับ อะไรประมาณนี้นะ ทำให้สำนักพิมพ์หนังสือการ์ตูนที่แปลดราก้อนบอลในยุคนั้น ไม่มีสิทธิ์แปลชื่อนั้นเป็นซุนหงอคงแบบคำอ่านภาษาจีนตามธรรมเนียมของหลักการแปล เพื่อการเข้าถึงอรรถรสและความตั้งใจเดิมของผู้เขียน แม้ว่านิยายหรือว่าวรรณกรรมนั้น ผู้เขียนจะเป็นคนญี่ปุ่นก็ตาม และตามธรรมเนียมการแปลแต่ละชื่อภาษานั้น แม้ดราก้อนบอลจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น แต่ชื่อของโกคูในแต่ละภาษาจะมีการใช้ตามคำอ่านจีนของตัวเองเกือบทั้งหมด มีแค่ประเทศไทยที่เดียวในแถบเอเชียที่ยังเข้าใจว่าโกคูคือชื่อที่ถูกต้อง ทั้งๆที่มันเป็นคำอ่านชื่อภาษาจีน ในสำเนียงญี่ปุ่นเท่านั้น ถ้าหากว่าพูดถึงธรรมเนียมการแปลชื่อที่ถูกต้องที่สุดเวลานี้ ยังไงก็ต้องเป็นซุนหงอคง ตามคำอ่านแบบภาษาจีนฮกเกี้ยนที่มีการแปลครั้งแรกของ ซุนฮู่คงตามภาษาจีนกลาง ทำไมช่อง 9 ถึงเรียกว่าซุนโงกุน ซุนโงกุน เป็นชื่อที่มีการเรียกครั้งแรกตอนช่อง 9 อสมท นำอนิเมะเรื่องดราก้อนบอลเข้ามาฉายในประเทศไทย ว่ากันตามตรงยุคการแปลชื่อในตอนนั้น มีการอ้างอิงที่น้อยมาก ไม่สามารถค้นหาที่มาหรือคำอ่านจริงๆบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับทุกวันนี้ การที่มันออกมาเป็นโงกุนนั้น ตอนนั้นอนิเมะญี่ปุ่นเพิ่งทยอยกันเข้ามา การแปลชื่อ หรือคำอ่านภาษาจีนนั้นจะทำให้เด็กพูดยากและตั้งคำถามว่าทำไมการ์ตูนญี่ปุ่นถึงมีชื่อภาษาจีน โงกุนมันเลยเป็นความก้ำกึ่งระหว่างคำอ่านภาษาจีนซุนหงอคงกับซงโกคูแบบภาษาญี่ปุ่น หากคิดจากการแปลคำอ่านญี่ปุ่น การกำหนดเสียงในหมวดกากับกา ที่กาตัวแรกจะเป็นตัว K นะครับ กับ กาตัวที่2จะเป็นตัว G นะครับ หากกำหนดเสียง G ให้เป็นงองู และเสียง K จะเป็นกอไก่ หรือคอควายก็ได้ แน่นอนกลับกัน หากกำหนดเสียง G เป็นกอไก่ แล้ว K จะเป็นคอควายเท่านั้น ตัวอย่างเช่น คาคาชิ คาราสุ โกโตคุ อะไรประมาณนี้นะครับ การแปลชื่อตอนแรกค่อนข้างเป็นไปได้สูงว่าน่าจะเป็น โงกู หรือโงคู เพราะใกล้เคียงกับคำว่าหงอคง และจากชื่อเดิมที่มีการแปลว่าซุนแทนซง แสดงว่าผู้แปลอาจจะเจตนาผสมและประดิษฐ์คำใหม่จากการนำ ซุนหงอคงผสมกับซงโกคู และอ้างอิงจากคำพูดน้าต๋อยที่มีคนจำได้ว่าเปลี่ยนเป็นโงกุนเพราะแต่เดิมมีคำหยาบนั้นก็ดูฟังขึ้นไม่น้อย อย่าทำเป็นเล่นไป คำว่ากู ในหนังอันธพาลตอนนั้นยังไม่พูดกันเลยนะ เขาจะเรียกกันว่าเรากับนายแทน ก็แสดงว่า กวบ.ช่วงยุคนั้นก็คือเข้มข้นสุดๆเลยนะครับ และที่กลายเป็นโงกุนนั้นยังมีชายนิรนามใจดีทำงานห้องพากย์สมัยช่อง 9 อสมท บอกว่าหนังสือการ์ตูนดราก้อนบอลที่ใช้อ้างอิงคำแปลตอนนั้น ชื่อของโกคูภาษาอังกฤษมีการเขียนว่าทรงโกคลู ครูที่มีแอลด้วยนะครับ การที่จะกลายเป็นโงกุนและน้าต๋อยยืนยันว่าโงกุนไม่ใช่ชื่อผิดจึงเป็นเรื่องจริง เนื่องจากน้าต๋อยเลือกพากย์เป็นโงกุนและดันมีหนังสือเรฟในชื่อของซูนโกคลู ตอนนี้เหตุผลอีกอย่างคือผู้แปลสามารถแปลสคริปต์ภาษาญี่ปุ่นยากๆได้ทั้งเรื่องกับแค่เรื่องชื่อ ถ้าจะผิดนั้นก็ดูจะไม่ใช่นักแปลมืออาชีพที่ถูกคัดมาโดยช่อง 9 แน่นอน อีกทั้งยังมีนักพากย์ช่อง 9 บางท่านบอกอีกด้วยว่าการออกเสียงโงกุนตอนพากย์นั้นสบายกว่าการออกเสียงว่าโกคูหรือว่าโกคุนอีกต่างหาก ถึงแม้ว่าจะดูเป็นการแถ แต่ถ้าว่ากันตามหลักภาษาศาสตร์แล้ว อย่าลืมว่าชื่อซงโกคู ไม่มีการอ่านเป็นภาษาไทยที่ถูกต้อง 100% การบัญญัติคำนี้ว่าซุนโงกุนเพื่อเป็นชื่อเรียกในภาษาไทยตามหลักภาษาศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ในการแปลบทพากย์เพราะคำว่าโงกุนมีที่มาของการอ่านออกเสียงอ้างอิงได้เพราะเกิดจากการดัดแปลงเสียงจากสำเนียงในภาษาของประเทศแถบเอเชียตามที่กล่าวไว้ข้างต้น เหมือนกับประเทศญี่ปุ่น ที่คนไทยเราที่ออกเสียงว่าญี่ปุ่นประเทศเดียว ไม่ได้เรียกว่าประเทศ นิฮง นิฮอน หรือเจแปน อย่างเป็นทางการ เนื่องจากคำว่าญี่ปุ่นเป็นการเพี้ยนเสียงมาจากคำอ่าน ยินปุ้น ของสำเนียงจีนฮกเกี้ยนั่นเองนะครับ สำหรับภาษาอังกฤษหรือภาษาตะวันตกที่แปลซุนโกคู อันนี้เขาไม่ได้มีวัฒนธรรมหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับฝั่งเอเชียแบบเรา การแปลของเขาจึงขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนแปลอีกเช่นกันว่าจะเลือกใช้คำแบบไหน แน่นอนว่ายังมีหลักการแปลให้คนพากย์คนอ่านเข้าใจง่ายตามวัฒนธรรมของเขาด้วย การเลือกโงกุน ตอนนั้นก็คือชื่อที่ดีที่สุดแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าตัวเขียนของ Official จริงๆจากญี่ปุ่นนั้นก็คือ โกคุนก่อนจะย่อมาใช้โกคูเพราะเลยเถิดไปไกลแล้ว ส่วนทำไมแปลงโงกุนแต่โกฮังไม่เรียกโงฮัง อันนี้คิดได้คือตอนแปลตอนแรกโกฮังนั้นยังไม่ออกมา และตอนหลังจะเปลี่ยนแปลงคนแปล และคนแปลคนใหม่เลือกแปลตามคำญี่ปุ่น แน่นอนว่าชื่อที่ติดหูอย่างโงกุนในตอนนั้น ถ้าเปลี่ยนจะรู้สึกแปลกๆ แน่นอนรวมถึงนักพากย์ที่พากย์จนชินแล้วด้วย และฉบับมังงะลิขสิทธิ์ก็ดูเคารพความ make sense ในชื่อเรียกของคนไทยด้วย จึงมีการเปลี่ยนเป็นซุนโงคูเพื่อให้เข้าถึงสำเนียงญี่ปุ่นและการผ่าน QC ของฝั่งนั้น สรุปก็คือ ซุนโงกุนเป็นชื่อซุนหงอคงหรือว่า ซงโกคู ถ้าว่ากันตามตรงก็เป็นคำอ่านภาษาไทยที่ไม่ผิดในหลักภาษาศาสตร์ และมีความเป็นเอกลักษณ์ทางภาษาว่าการแปลคำอ่านตรงตัวว่าซงโกคู ในเชิงอรรถรสถึงปัจจุบันเราจะมีการรับอิทธิพลจากการรับสื่อต่างประเทศเข้ามามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดูอนิเมะแบบซับหรือการเล่นเกม ทำให้คนรุ่นใหม่เลือกที่จะเรียกว่าโกคูมากกว่าโงกุน เพราะมันได้ความ original ของญี่ปุ่นมากที่สุด รวมถึงภาษาอังกฤษก็มีการใช้คำว่าโกคู แต่การที่เราจะเรียกว่าซุนหงอคงเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและความชื่นชอบของแต่ละคนไป ไม่ผิด 100% ไม่ถูก 100% โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปว่าทำไมช่อง 9 อสมท ถึงเรียกชื่อตัวละครว่าซงโงกุน ทำไมไม่เรียกว่าซงโกคูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย